และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงาน Jumper Talent รุ่นที่สอง ในสัปดาห์แรกจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลย
วิทยากรท่านแรกนะคะก็คือคุณป๊อปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณป๊อปเคยพากย์เสียงเป็นใครคะ
พัคชีโอนครับจากเรื่องเอ่อ Good Doctor ครับ
ไหนทำเสียงพระชีอนได้ไหมคะ
ใน วิวครับ วี ไอ ยู สสสวัสดีครับผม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 พัคชีโอนครับยินดีที่รู้จักทุกคนนะครับ
ค่ะท่านท่านที่สองนะคะเป็นคุณป้องนะคะ สวัสดี
ผลผลงานภาคเป็นนานาเคียแบล็คแพนเตอร์แล้วก็เป็นไฮยีน่าหัวหน้าแก๊งไลออนคิงแล้วก็ซีรีส์เกาหลีช่องวิวโออึนชันคอฟฟี่ปรินซ์
ผลงาน
อืมปรบมือให้พี่ป้องด้วยนะคะ อ่าท่านต่อมาค่ะคุณก๊อตนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมทำประจำอยู่ที่ช่องสามนะครับ เป็นนักพากย์ประจำแล้วก็ให้กับโมโน ผลงานก็จะอยู่กับโมโนแล้วก็โมโนแม็กแล้วก็ในวิวด้วย เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็น แต่ก่อนก็เป็น director ให้กับ Stranger Things คอยคุมโปรเจกต์งานพากย์ของภาคหนึ่งภาคสองภาคสามนะครับ
โอเคค่ะก็เรานักพากย์ที่ท่านพร้อมที่จะให้ความรู้กับน้องๆแล้วใช่ไหมคะงั้นโอ้ขอยกเวทีนี้ให้กับพี่ป๊อปพี่ป้องแล้วก็พี่ก๊อตค่ะ
ครับผม
บรรยากาศภายในงานนั้นก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน และได้รับความรู้จากนักพากย์มืออาชีพ พร้อมทั้งเทคนิคต่างๆในการพากย์ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน ภาพยนตร์ และสารคดี และปิดท้ายด้วยการให้ทุกคนนั้นได้ทดลองพากย์กันแบบสดๆหน้าเวที จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนดี เงียบเลยเงียบเงียบเลย เงียบเลย นี่สิมันต้องอย่างนี้ ข้างหลังมีไหมครับ ข้างหลังมีไหม ข้างหลังมี ข้างหลังมีไหม เออ ดีครับ
คือ
มาเลย
อันนี้อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทุกท่านจะได้พบกับวิทยากรรับเชิญทั้งสามท่านลองลองลองผิดลองถูกและการใช้คำนี้อาจจะมาภาพแล้วยังไม่ดีแต่ว่าไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับทุกอย่างเราสร้างสมประสบการณ์กันได้แล้วแล้วถือซะว่าวันนี้มีพี่ๆอยู่ได้คำแนะนำแบบตรงๆเลยจะได้รู้ว่าเราควรไปพัฒนาแล้วก็มีข้อผิดพลาดตรงไหนที่เราสามารถไปปรับปรุงได้นะครับ
สนใจอะไรกันสิ ก็ยาวโฆษณานั่นแหละ เฮ้ยแต่เขาก็ไม่เข้าใจเธออยู่ดี
ว่าเหลือเชื้อไขตัวเดียวที่นี่ก็จากเขาไปแล้ว ถ้าเขาถามหนูว่าใครเป็นคนทรทำทำไมหนูก็ตอบไม่ได้ ถ้าเขาถามหนู ว่าตำรวจอย่างหนูมาทำอะไรอยู่เหรอคะ
เมื่อวาน คงเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว น่าสงสารนะ จากนี้ คงเหลือเพียงเขาขึ้นภูเขา
ถ้าได้ข้อมูลเรื่องรถแล้วบอกหนูด้วยนะคะ หนูจะยื่นส่งเรื่องทำชันสูตรพลิกศพ หนูต้องสืบหาความจริงให้ได้ หนูทำเพื่อเขาได้แค่นี้ค่ะ
อย่าใจร้ายนักสิ เขาอยากบอกลานะ เฮ้ย แต่เขาไม่อยู่ใจเธอก็ไม่อยู่แล้วนี่ตอนนี้
เยอะเย้ยคนของคนเดียวที่มีก็จากเขาไปแล้ว
อย่าใจร้ายนักสิ เขาอยากบอกลานะ เอ้ย แต่เขาไม่อยู่ไม่เข้าใจเธออยู่ดีนั่นแหละ
เรื่องนั้นเครือข่ายคนเดียวที่มีก็จากเขาไปแล้ว ถ้าเขาถามหนูว่าใครเป็นคนทำและทำทำไมหนูก็ตอบไม่ได้ ถ้าเขาถามหนูว่าตำรวจอย่างหนูมาทำอะไรอยู่ล่ะคะ
อืม เมื่อวาน คงเป็นวันที่เขาเหนื่อยที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว น่าสงสาร จากนี้ไปคงเหมือนเห็นเขาขึ้นภูเขา
ถ้าได้ข้อมูลเรื่องรถแล้วช่วยบอกหนูด้วยนะคะ หนูจะส่งเรื่องทำเรื่องชันสูตรศพ หนูต้องสืบหาความจริงให้ได้ หนูทำเพื่อเขาได้แค่นี้แหละค่ะ
เออใช่ ได้ดีแล้วดีแล้วเอาเอาบทอย่างอื่นมาใส่อ่ะดีแล้วตลกดี
ถ้าเขาถามหนู ว่าตำรวจอย่างหนูมาทำอะไรอยู่นะคะ
เมื่อวาน คงเป็นวันที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตเขาแล้ว น่าสงสาร เห็นเขาขึ้นภูเขาชัดๆเลย
ถ้าได้ข้อมูลเรื่องรถแล้วบอกหนูด้วยนะคะ หนูจะยื่นเรื่องทำชันสูตรศพ หนูจะสืบหาความจริงให้ได้ หนูทำเพื่อเขาได้แค่นี้ค่ะ
เราอาจจะแกว่งๆนิดนึงนะพะวงว่าเสียงจะไม่แบบไม่พอดีหรือแบบไม่ไม่ล็อกใช่ไหมมันก็เลยแบบทำให้เราแบบ อย่างเงี้ยเออก็ต้องกลับไปฝึกเนาะ
ช่วงแรกๆเสียงโอเคนะแต่พอพอสักครึ่งหนึ่งแล้วเริ่มเสียงเริ่มแบบเริ่มเหินละท้ายเริ่มท้ายเริ่มเหินแล้วต้องไปฝึกคุมโทน
อืม อืม
ให้จบ ให้ได้ นะ
ครับ
ก็น้องก็เหมือนจะพักได้อยู่แล้วนะเสียงดี
มันจะเป็นเทรนด์เทรนด์ของการพากย์ตอนนี้อะ
แต่แต่ว่าถ้าถ้าจะเป็นสไตล์นั้นอะไปพากย์จีนโบราณเอาไว้ใช้กับจีนโบราณไปเพื่อแบบเอื้อนเอ่ยคำไทยค่ะ เออก็ได้
เก่งมาก
ต้องยา
นี่เอาดังกว่านี้ พี่เอาดังกว่านี้เราปิดท้ายแล้วเราต้องโชว์ของเต็มที่เลยยืนมาเก้าอี้เลยไหม เราเล่นเราเล่นเราเล่น ดังกว่านี้แต่ว่าอารมณ์แบบเมื่อกี้นะแต่พี่ขอดังกว่านี้
มันเป็นเพียงข้อผิดพลาดในการทดลองยา แก้ไขให้ก็ง่าย แต่คุณกลับฆ่า ผอชีคงแย เพื่อปกปิดความผิดตัวเอง
ถ้าคนอื่นรู้เรื่องนี้เข้า เราก็คงมาไม่ถึงทุกวันนี้เราต้องปิดข่าวนายเข้าใจไหม
คุณเป็นความผิดพลาดของทีมให้เป็นการอาชญากรรม และผม ผมโทษให้ไม่ได้
ฮอนซอนจูแก
ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ เราจะไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะ เราจะไปที่สตูดิโออะไรคะ อ่า สตูดิโอ เค โอ ตรงไหนคะ พระรามเก้าถูกต้องค่ะ ก็สามารถที่จะดูคิวของเราได้ที่เราไปลงทะเบียนด้านหน้านะคะ ที่เราลงว่าเวลาไหนเราสะดวก เราก็สามารถเช็คคิวได้อีกครั้งผ่าน ไลน์ Official นะคะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศในสัปดาห์แรก ครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร ฝากติดตามชมกันด้วยนะ